ยินดีต้อนรับกลับสู่ SmartDrive Thailand ช่องของคุณสำหรับข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยี การทหารและนวัตกรรมหากคุณยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามตอนนี้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับสิ่งที่กำลังเป็นกระแสและน่าจับตามองมากที่สุดในวงการป้องกันประเทศของไทย นั่นก็คือ ขีปนาวุธ Item สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของศักยภาพด้านการป้องกันประเทศของไทย และเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าประเทศไทยต้องการก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นหลักในเทคโนโลยีด้านการทหารของภูมิภาค ก่อนอื่นเรามาเข้าใจกันก่อนนะว่าที่ผ่านมาประเทศไทยต้องพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาจีนหรือรัสเซียตั้งแต่เครื่องบินรบรถถังจนถึงเรือดำน้ำประเทศของเราพยายามพัฒนาและปรับปรุงยุทโธปกรณ์ให้ทันสมัย แต่ในด้านขีปนาวุธยังถือว่าล้าหลังเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้าน แต่สถานการณ์เปลี่ยนไปเมื่อมีการประกาศโครงการพัฒนาขีปนาวุธ Item ซึ่งเป็นโครงการที่พัฒนาขึ้นโดยฝีมือคนไทยเอง ภายใต้แผน Thai Defense Technology Initiative สองพันยี่สิบห้า หรือแผนยุทธศาสตร์พัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทย จากข้อมูลที่เปิดเผยขีปนาวุธ Item คาดว่าจะเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางยิงจากพื้นสู่พื้น Surface to Surface Missile โดยมีระยะยิงอยู่ระหว่าง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลเมตร ซึ่งเหมาะสมกับยุทธศาสตร์การป้องกันในภูมิภาค โดยเฉพาะในพื้นที่ทะเลที่มีความขัดแย้ง เช่นอ่าวไทยและทะเลอันดามัน สิ่งที่ทำให้โครงการนี้น่าสนใจมากคือ การที่เป็นการพัฒนาในประเทศโดยมีทีมวิศวกรและนักวิจัยไทยร่วมกับสถาบันต่างๆ อย่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ดี ที ไอ และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เป็นหลักไม่ใช่แค่ซื้อมาใช้แต่เรียนรู้วิธีสร้างอย่างแท้จริง ในแง่เทคนิคคาดว่าขีปนาวุธนี้จะใช้เชื้อเพลิงแข็ง Solid Fuel ซึ่งช่วยให้สามารถยิงได้อย่างรวดเร็วและลดการบำรุงรักษา ระบบนำวิถีน่าจะเป็นการผสมผสานระหว่าง ระบบนำทางด้วย Inertia Inertial Navigation และ จี พี เอส ซึ่งจะทำให้มีความแม่นยำสูงอาจมีค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกิน สามสิบ เมตร มีข่าวลืออีกว่าขีปนาวุธนี้อาจรองรับหัวรบได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นแบบแรงระเบิดสูง High Explosive สะเก็ดระเบิดหรือแบบเจาะเกราะซึ่งจะทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งาน ทั้งในภารกิจโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ฐานทัพหรือแม้กระทั่งเรือรบถ้าพัฒนาเวอร์ชั่นยิงจากทะเลในอนาคต ถ้ามองในเชิงภูมิรัฐศาสตร์โครงการนี้สะท้อนว่าไทยต้องการลดการพึ่งพาต่างชาติ และเตรียมพร้อมรับมือกับความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาค โดยเฉพาะปัญหาในทะเลจีนใต้ที่กำลังดึงดูดความสนใจจากมหาอำนาจทั้งสหรัฐอเมริกาและจีน ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ มีการทดสอบยิงขีปนาวุธในพื้นที่ทางการทหารที่ลับในจังหวัดนครราชสีมาและอุดรธานี ถึงแม้เจ้าหน้าที่จะไม่ยืนยันว่าเป็นการทดสอบขีปนาวุธไอเทม แต่จากภาพถ่ายดาวเทียมและการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญ ก็ชี้ว่ามีความเป็นไปได้สูง อีกหนึ่งจุดแข็งของขีปนาวุธไอเทมคือ ความสามารถในการเคลื่อนที่ได้ Mobile Launcher โดยจะติดตั้งบนรถยิงแบบ Tail Transporter Erector Launcher ซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว ลดโอกาสถูกตรวจพบเพิ่มโอกาสรอดจากการถูกทำลายก่อนการยิง ยังมีรายงานว่าอาจมีการพัฒนาเวอร์ชั่นสำหรับยิงจากเรือรบ Naval Variant ซึ่งจะช่วยให้กองทัพเรือมีความสามารถในการยิงโจมตีเป้าหมายบนบกจากทะเล และเพิ่มศักยภาพในการป้องปรามทางทะเลอย่างมาก เมื่อเทียบกับขีปนาวุธของประเทศเพื่อนบ้าน เช่นเวียดนามที่มีบรามอส ซึ่งเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงร่วมพัฒนากับอินเดีย หรืออินโดนีเซียที่นำเข้าจากจีนและเกาหลีใต้ ขีปนาวุธไอเทมของไทยอาจไม่ล้ำหน้ากว่าในแง่เทคโนโลยี แต่จุดแข็งของไทยคือการผลิตเองซึ่งลดข้อจำกัดด้านนโยบายต่างประเทศ การคว่ำบาตรและค่าใช้จ่ายระยะยาว การพัฒนาโครงการนี้ยังส่งผลบวกต่อเศรษฐกิจในประเทศ สร้างงานด้านวิศวกรรมวิทยาศาสตร์การบินวัสดุศาสตร์ซอฟต์แวร์และอื่นๆอีกมากมายส่งเสริมการศึกษาในสาขาสเต็มซึ่งตอนนี้มหาวิทยาลัยในไทยเช่นมจพ และมมหิดลเริ่มเปิดหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีป้องกันประเทศแล้ว ในอนาคตถ้าขีปนาวุธไอเทมประสบความสำเร็จ ก็มีโอกาสส่งออกไปยังประเทศที่กำลังมองหาอาวุธต้นทุนต่ำและไม่มีพันธะทางการเมือง เช่นพม่าลาวหรือประเทศในแอฟริกาซึ่งจะสร้างรายได้และเพิ่มบทบาทของไทยในเวทีระหว่างประเทศ แน่นอนว่าการพัฒนาอาวุธย่อมมีผลทางการเมืองและจริยธรรม องค์กรระดับโลกอย่าง ยู เอ็น หรืออาเซียน กำลังจับตาอย่างใกล้ชิดไทยยืนยันว่าขีปนาวุธนี้มีไว้เพื่อการป้องกันเท่านั้น ไม่ใช่เพื่อรุกรานหรือคุกคามประเทศอื่น ในภาพรวมขีปนาวุธไอเทมจะกลายเป็นส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศยุคใหม่ของไทย เสริมกับการปรับปรุงรถถัง วี ที สี่ เครื่องบินขับไล่ไกรเพนและเรือดำน้ำใหม่โครงการนี้จะช่วยให้ประเทศไทยมีชั้นเชิงเชิงยุทธศาสตร์ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น หลังปี สองพันยี่สิบห้า จะมีอะไรต่อ แหล่งข่าวภายในบอกว่าขณะนี้กำลังวางแผนพัฒนาขีปนาวุธรุ่นระยะไกลกว่าเดิม อาจเกิน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร และมีการพูดถึงเทคโนโลยีใหม่เช่น Hypersonic Glide Vehicle ที่สามารถหลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธได้ เทคโนโลยีนี้ยังอยู่ในขั้นวิจัย แต่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีวิสัยทัศน์ไกลขนาดไหน นอกจากนี้ยังมีแนวโน้มว่าจะนำขีปนาวุธไอเทมมารวมเป็น ระบบการรบอัจฉริยะ Smart Defense System โดยเชื่อมต่อกับดาวเทียมโดรนเรดาร์และ เอ ไอ เพื่อสร้างระบบตอบโต้และยิงแบบอัตโนมัติในเวลาเกือบเรียลไทม์ ขีปนาวุธไอเทมไม่ใช่แค่ อาวุธ แต่มันคือ สัญลักษณ์ ที่สะท้อนความสามารถของคนไทยความภาคภูมิใจและความพร้อมที่จะยืนหยัดอย่างอิสระในเวทีโลก เราได้เห็นพัฒนาการที่น่าทึ่งจากประเทศที่เคยพึ่งพาอาวุธจากต่างชาติกำลังก้าวสู่ยุคที่ผลิตอาวุธยุทธศาสตร์ด้วยตัวเอง และนี่คือประวัติศาสตร์ที่เราทุกคนกำลังได้เห็นร่วมกัน สุดท้ายเราอยากรู้ความเห็นของคุณคุณคิดอย่างไรกับโครงการขีปนาวุธไอเทม สองพันยี่สิบห้า คุณคิดว่ามันจะเปลี่ยนดุลอำนาจในภูมิภาคหรือไม่ หรืออยากให้เราทำวิดีโออธิบายเชิงเทคนิคเพิ่มเติม พร้อมภาพจำลองการยิง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง SmartDrive Thailand เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า